สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพลงแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวของเทสกุชิกันนะคะ นี่นะคะ บางชิ้นมีตำหนินะคะ เทสกุชินะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น
เพลงนับดีว่ามีกี่ชิ้น
นี่นะคะมันโถ มันโถมีตำหนินะคะ คือตรงนี้นะคะมันโถ
นุ่มมาก
แล้วต่อไปก็จะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาไม่มีตำหนินะคะ ซาโล
แต่ว่าไม่ก็ได้นะ
ดำนิดหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นโรนี่โทสหน้าไม่มีนะคะ หน้าหลุด อ่ามีตำหนิอยู่ในซอกนี้นะคะ คือมาเป็นของมันเองนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เขาบอก คนที่เพลงซื้อมาเขาบอกนะคะ สโล ไม่มีลายเส้นนะคะ
มีใครเห็นมนุษย์ปลาพูดได้ผ่านมาทางนี้ไหมคะ
รับเทรดแค่สามชิ้นเท่านั้นนะ คือซาลาเปาแล้วก็ มันโถ มีแค่ซาลาเปาไม่มีตำหนินะคะ แต่ว่าสองอันนี้มีตำหนินะ เออลืมบอกโรนี่โทสมีตำหนิด้านหลังด้วยนะ รับเพจแค่สามชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ได้เลยนะคะ เคสำหรับเอ้ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่ใช่ subscribe สิ กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย